เช่นเดียวกับที่บริเวณชายแดนกัมพูชาเหมือนกันคุณผู้ชมช่วงนี้ที่มีกรณีข้อพิพาทในชายแดนนะเนาะแต่ก็ยังมีคนไทยที่อ้าวฉันต้องเดินทางไปทำงานอ่ะจะทำยังไงแต่พอมันมีเรื่องของการปิดด่านเอ่ยหรือว่าเป็นข้อห้ามเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณทำงานในกาสิโนต่างๆเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินทางไปทำงานได้ในช่วงนี้แต่ก็พบว่ายังมีคนพยายามที่จะลักลอบไปนะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่เขาก็มีการลาดตระเวนแล้วก็สกัดจับเจอคนไทยหกคนค่ะที่พยายามจะฝ่าฝืนมาตรการ
ค่ะ ค่ะ เห็นมืด ๆ แบบนี้
อืม
ไม่ได้ออกทางด่านชายแดนปกติ
ไม่แน่นอนค่ะ
แต่เห็นมืด ๆ อยู่ในป่า
เออ
ช่องทางไหนคะ
ธรรมชาติสิคะเพราะว่าด่านปิดไปแล้วค่ะมืดๆแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมจะหลบหนีไปทำงานในสถานกาสิโนแต่ว่าไปไม่ถึงโดนจับซะก่อนก็เป็นคนไทยหมดเลยค่ะหกคนเป็นผู้ชายสองคนนะคะแล้วก็ผู้หญิงสี่คนพยายามที่จะใช้ช่องทางทางธรรมชาตินี่แหละที่บริเวณบ้านใหม่โคกสะแบงตำบลท่าข้ามอำเภออรัญญประเทศที่จังหวัดสระแก้วจะพยายามข้ามไปที่ประเทศกัมพูชาที่ฝั่งปอยเปตแต่ถูกหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่
นั่นไงโอ้โฮ
สิบสาม ที่วางกำลังลาดตระเวนไปตรวจพบซะก่อนนะคะก็ทราบว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นพนักงานสถานกาสิโนมีรายได้ต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น บาทซึ่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเขาเดินทางกลับมาที่ฝั่งไทยเพราะว่าต้องมาประทับตาหนังสือผ่านแดนแต่ทีนี้ตอนที่จะกลับออกไปเพื่อไปทำงานเนี่ยปรากฏว่ามันมีมาตรการคุมเข้มของรัฐออกมาว่าห้ามพนักงานสถานบันเทิงหรือว่าสถานกาสิโนข้ามออกไปอย่างเด็ดขาดอ้าวฉันก็กลับไปทำงานไม่ได้นะสิ
ค่ะ ก็เข้าใจแหละว่าต้องแบบทำมาหากินอะเนาะ
ก็เลย โอ้
แต่ว่าเราก็ต้องเคารพกฎของเจ้าหน้าที่เขาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ อืม ต้องนะคะแต่ว่าเขาก็บอกว่าอย่างที่บอกแหละว่าเอาแต่ฉันต้องไปทำงานอ่ะ
ค่ะ
ก็เลยพยายามโทรติดต่อเพื่อนร่วมงานที่ปอยเปตว่าฉันไปผ่านด่านตามปกติไม่ได้แล้วแหละอาจจะต้องไปช่องทางอื่นมารับหน่อยสิเออหาคนนำทางให้หน่อยเดี๋ยวจะลักลอบออกไปนะคะที่บริเวณชายป่าติดบ้านโคกสะแบงที่เป็นจุดนัดพบแต่ว่ายังไม่ทันจะได้ก้าวข้ามเขตแดนไปเลยค่ะก็มาโดนพบเอาซะก่อนนะคะแล้วก็หลังจากบันทึกคำให้การทั้งหกคนก็ถูกส่งตัวให้พนักงานสอบสวนสภ.คลองลึกดำเนินคดีในข้อหาลักลอบออกนอกราชอาณาจักรแล้วก็ฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงก็เลยอยากจะฝากถึงคนที่คิดจะทำแบบนี้ว่า
อา ค่ะ ค่ะ
ลักลอบออกนอกประเทศไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ตามแบบคุณผู้ชมหนีไม่พ้นนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขามีการจัดหน่วยลาดตระเวนตลอดเลย
ค่ะ
ทุกช่วงเวลาและไม่ใช่แค่ทางบกแบบที่เห็นในภาพทางน้ำก็มี
เออ ค่ะ
ทางอากาศก็พร้อมเพราะฉะนั้นอย่าทำผิดกฎหมายดีกว่านะคะ
ทุกช่องทาง ค่ะ นอกจากจะไปไม่ถึงที่ทำงานแล้ว
อืม
ยังถูกข้อหาด้วยนะคะ
ใช
แบบนี้นะ
่ อืม
เออ ก็ต้องเคารพกฎของทางเจ้าหน้าที่เขานะคะ เขาก็เป็นกฎที่มีการบังคับใช้ออกมาในช่วงนี้ที่มีข้อพิพาทกัน
อืม ค่ะ
นี่มีภาพให้เห็นเลยว่าทางเรือก็มานะ
น้ำก็มาอืมจริงๆทุกช่องทางจริงๆนะคะ
<chuckles> เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเข้มงวดนะคะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ